สวัสดีค่ะ พ้อกับยายเย็นอีกแล้วเนาะจ้า สวัสดีทุกทุกท่านทุกๆบ้านเนอะจ้า วันนี้ยายเย็นสิพามาผัดเห็ดรวมเนอะจ้า เห็ดรวมมีหยังแน่ เห็ดรวมก็มีเห็ดอ่า ออเรนจิบ่จ้า ดอกน้อยๆตุ่มๆเนี่ยเนาะ ออเรนจิกับเห็ดฟางจ้า เห็ดฟางกับเห็ดอ่า เห็ดนางฟ้าจ้า เห็ดนางฟ้ายายเย็นก็ฉีกแล้วเนาะจ้าเนาะ ฉีกเห็ดนางฟ้าแล้วงานกับบ่ฉีกดอกจ้า ดอกใดน้อยเนาะ เอาตามชอบเลยจ้า เห็ดฟาง ผ่าครึ่งจ้า ผัด เห็ดฟางผัดน้ำมันหอยจ้า เห็ดรวมจ้า เห็ดรวม เห็ดรวมผัดน้ำมันหอยเนาะมื้อนี้เนาะ ก็มี ยายเย็นใส่พริกนำเด้อจ้า กันเลี่ยนเนาะ แล้วก็ใส่กระเทียมจ้า ใส่กระเทียมนี่น้ำซอสจ้า น้ำซอส น้ำซอสก็มีซอสหอย ซอสภูเขา แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ รสดีจ้า รสดี ใส่แค่นี้แหละจ้า ผัดเห็ดรวมน้ำมันหอยเนาะจ้า เดี๋ยวไปผัดเห็ดน้ำยายเย็นเลยนะจ้า ใส่น้ำมันแล้วเด้อจ้า ใส่น้ำมันใส่กระเทียมเนาะจ้าเนาะ ไปผัดกัน ผัดง่ายๆเนาะจ้าเนาะ ผัดน้ำมันหอย ใส่เห็ดเลยเด้อจ้า ใส่เห็ดกับพริกลงไปผัดเลยเนาะ กระเทียม หอมแล้วก็ลงไปผัดเลยจ้า ผัดเห็ดรวมเนาะจ้าเนาะ ผัดเห็ดรวม ผัดกินร้อนๆแซ่บๆจ้า เห็ดเริ่มจะนิ่มแล้วจ้าผัด ผัดจนเขาเขานิ่มเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆ นี่ยังกะสิใส่ซอสที่ผสมไว้เด้อจ้า ใส่ลงไปเลย ผัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะผัดไปเรื่อยๆ จนเขาสุกนั่นแหละจ้า ผัดง่ายๆจ้ะผัดง่ายๆผัดเห็ด ผัดเห็ดรวมน้ำมันหอย น่ากินบ่ค่ะ บ่ได้ใส่น้ำเด้อจ้าเนี่ยน้ำเห็ดออกเนาะ น้ำเห็ดเขาออก เห็ดยุบแล้วจ้า เห็ดสลดแล้วเรายายเย็นชิมก่อนเนาะ แซ่บแล้วจ้ะแซ่บแล้วแซ่บแล้ว น้ำเห็ดออกแล้วจ้ะนี่บ่ได้ใส่น้ำเนาะน้ำเห็ดเขาออก สุกแล้วจ้า ราดข้าวร้อนๆเนาะจ้ะเนาะตักข้าวรอเลยจ้า จะไปตักใส่จานกันเนาะจ้ะสุกแล้วเนาะ รสชาติออกอ่อนๆเนาะจ้ะได้กินพริกพร้อมเนาะ แซ่บแล้วจ้า ไอฮวนๆอยู่พี่น้องเราเบิ่งแหน่มันตาแซ่บบ่จ้า ราดข้าวเนาะจ้ะเนาะ ไอฮวนฮวนอยู่พี่น้อง มากินน้ำยาเย็นเด้อจ้า สุกแล้วผัดเห็ดรวมน้ำมันหอย ไอฮวนๆอยู่จ้า ขอบคุณที่รับชมอีกเทื่อนึงเนาะจ้าเนาะขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเย็นในเด้อจ้า กดกระดิ่งพร้อมเนาะเพื่อให้ได้มีกำลังใจเฮ็ดช่องเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าฮักๆทุกบ้านคือเก่าล่ะจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ